อันนี้คือต้นขี้เหล็กนะครับ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในไร่ของเรา ปลูกใกล้ต้นกล้วยพี่เลี้ยงนะครับ ในร่อง ต้นยูคานะครับ เสร็จเรียบร้อย ต้นวันนี้ปลูกต้น ยางนา มะขามใหญ่ มะขาม ยักษ์นะครับ แล้วก็ ต้นขี้เหล็กเนี่ยครับ เวลาโตมาก็จะเก็บใบ ไปต้มแล้วก็ปั้นขายแกงอ่อมใส่หนังวัว ใส่หมู อร่อยมากนะครับ เป็นยาด้วย นะครับเนี่ย ได้พันธุ์มาจากท่านคุณครูธนวัฒน์ กาลว่านะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้พันธุ์มา หาอยู่ตั้งนานนะครับ ไม่มีเวลาไปหาพอดี ไปเจอท่าน ท่านก็เลยให้มา ประมาณสิบ ยี่สิบกว่าต้นนะครับ ทั้งต้นขี้เหล็กแล้วก็ต้น มะขามยักษ์นะครับ ท่านบอกว่าไปลองไปปลูกดู นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ <coughs> บ้าปลูกอยู่แล้วนะครับ แต่ ท่านก็บอกให้เอามาเยอะๆอยู่ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าปลูกเยอะก็เหนื่อยนะครับปลูกไปเรื่อยๆก่อน ครับ อันนี้คือต้นขี้เหล็กนะครับ ปลูกทิศตะวันออก ของคลองไส้ไก่ของเรานะครับ ในไร่คนรักป่าบ้าปลูกนะครับ นะครับ ปลูกแถวนี้นะครับ เป็นแถวนี้นะครับ อันนี้ต้นมะขามหวานนะครับ ที่ เหลือประมาณยี่สิบต้นนะครับ ในไร่ของเรา ก็สั่งกล้วยมาเพิ่มอีกอยู่นะครับ ปลูกเสร็จแล้วครับ ครับ นี่ต้นขี้เหล็กนะครับ ต้นขี้เหล็ก แล้วก็มีกล้วยพี่เลี้ยง หน่อติดเดียวนะครับนี่ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าหน้าแล้งนะครับ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ